สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Auto Society ของเรานะคะ พิเศษกว่าครั้งอื่นๆนะคะ คือวันนี้เรามาขี่มอเตอร์ไซค์นะคะกับ Royal Enfield ค่ะ วันนี้นะคะ Royal Enfield นะคะเขาจัดกิจกรรมผู้หญิงก็ซิ่งได้ค่ะ ปีที่ สี่ แล้วนะคะ เขาจะให้เรานะคะขี่มอเตอร์ไซค์ของเขาอะค่ะ ตั้งแต่โชว์รูมแล้วก็ไปทัวร์ที่ ร่มเกล้ามานะคะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะมาที่สนามฝึกชั่วคราวนะคะ เพื่อจะมารู้เทคนิคการขับรถที่มันเป็นรถคันใหญ่อะค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะเขาจะมีรถให้เรานะคะ หลากหลายรุ่นนะคะมีทั้งนักข่าวแล้วก็ลูกค้าของเขาอะค่ะ มาทำกิจกรรมกัน ส่วนกิจกรรมจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
คือเวลาเรามองภาพก่อนนะฮะว่ามอไซค์เนี่ยมันเป็นของเล่นของผู้ชายนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย ผู้หญิงก็ขี่ได้ เราก็เคยเห็นผู้หญิงขี่รถเล็กเหมือนกันนะฮะแต่เราเห็นผู้หญิงขี่รถใหญ่นะน้อยมาก แล้วบังเอิญเราก็โชคดีที่ว่าเรามีลูกค้าที่เป็นลูกค้าผู้หญิงเยอะพอสมควร ทุกครั้งเวลาเราจัดทริปครับมันก็มีผู้ชายมาเยอะผู้ชายมาเยอะเราก็เลยบอกว่าเราขอจัด กิจกรรมสำหรับผู้หญิงอย่างเดียวนะครับ เราเรียกว่า Girls Day Out ซึ่งอันนี้เป็นปีที่ สี่ ที่เราจัดแล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ปกติมันขี่อย่างเดียวขี่เที่ยวอย่างเดียว คราวนี้เนี่ยมาเสริมทักษะหน่อยก็ดี เขาจะได้เห็นภาพว่าเราเนี่ยไม่ได้ทิ้ง ผู้หญิงนะครับในการขับขี่ ฉะนั้นเนี่ยเราเน้นมากเพื่อให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถขี่ได้ และ มา train เพื่อที่จะสร้างความความปลอดภัยให้ตัวเอง ไม่งั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยจะแบบขี่แบบด้วยความเร็ว ไม่กล้าขี่ไม่กลัวจะเบรกนะ ฉะนั้นเนี่ยเราจะมีเรื่องของการ ขี่ท่านั่งที่ถูกต้องนะครับ การกดเบรกที่ถูกต้องนะครับ การเว้นระยะทางที่ถูกต้องอะไรเงี้ยครับ ฉะนั้นเนี่ยตอบรับดีครับผม
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้ไปที่สนามทดสอบค่ะ สนามทดสอบนี้นะคะ ก็จะมี instructor นะคะ มาคอยแนะนำวิธีการขับขี่รถที่มีรถมอเตอร์ไซค์ที่มีขนาดใหญ่สำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆ อย่างเรานะคะก็คือเราจะมีสองสถานีด้วยกันก็คือสถานีแรกคือสถานีเบรกก็คือเขาจะสอนวิธีการเบรกที่ถูกต้องค่ะ ปกติของเราที่เราขับกันเออเราขี่มอเตอร์ไซค์กันทั่วไปนะคะ เราจะใช้เราจะกำคลัตช์ก่อนเราถึงจะเบรกแต่จริง ๆ แล้วหลักการที่ถูกต้องก็คือเราจะต้องกำเบรกแล้วก็เบรกเท้าพร้อมกันจนกว่ารถจะเกือบหยุดสนิทอะค่ะเราถึงจะกำคลัตช์ค่ะเพื่อป้องกันให้รถดับ สถานีที่สองนะคะเป็นการเอ่อสอนให้เราอะค่ะใช้ handling ในการสลาลอมนะคะก็คือเขาจะตั้งกรวยอะค่ะแล้วก็ให้เราอะค่ะ เอ่อบังคับรถโดยการที่เราอะค่ะไม่ต้องกำคลัตช์และไม่ต้องกำเบรกนะคะใช้แค่คันเร่งในการส่งรถให้ไปข้างหน้าแล้วก็สอนวิธีการมองไกลเวลาที่เราจะเข้าโค้งอะค่ะให้เราอะสอนว่าเราจะฝาดสายตาไปทางไหนเพื่อให้เราเข้าโค้งได้อย่างแม่นยำค่ะ ค่ะเสร็จสิ้นกันแล้วนะคะกับภารกิจนะคะ Girl Day Out นะคะผู้หญิงก็ซิ่งได้ปีสี่นะคะเรามาถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่ะบอกได้เลยค่ะว่าตลอดทางนะคะเรา เรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆของผู้หญิงอย่างเราไม่เคยขับรถใหญ่ขนาดนี้บนถนนในกรุงเทพค่ะก็ตื่นเต้นมากแต่อยากจะบอกเลยนะคะสำหรับผู้หญิงนะคะการที่จะขี่มอเตอร์ไซค์นะคะเราต้องมีอุปกรณ์ให้พร้อมก็คือหมวกกันน็อกแล้วก็ขาดไม่ได้คือเสื้อแจ็คเก็ตและวันนี้นะคะ รู้ได้เลยว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือถุงมือค่ะจำเป็นมากเลยนะคะแล้วก็ฝากกับผู้หญิงนะคะที่ต้องการจะขี่รถขนาดใหญ่นะคะก่อนที่เราจะขี่ออกถนนนะคะเราควรไปเรียนรู้การขับขี่ให้ พร้อมที่จะออกถนนมาก่อนแล้วเราก็จะสนุกกับมันค่ะ วันนี้นะคะ Auto Society นะคะขอลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ